หลักเกณฑ์ในการจะสรรหาผู้ที่จะเป็นโจทก์เริ่มคดีในคดีแบบกลุ่มนี่สำคัญมากครับเพราะว่ากฎหมายบอกว่าศาลจะต้องพอใจว่าตัวทนายความและตัวโจทก์ซึ่งจะมีคนเดียวนะครับที่จะฟ้องและเรียกค่าเสียหายให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เสียหายทุกคนเนี่ยจะต้องมีความสามารถที่จะปกป้องคุ้มครองผู้เสียหายได้เพียงพอและเป็นธรรม คำว่าได้เพียงพอและเป็นธรรมเนี่ยคือคำที่กฎหมายเขียนไว้ทีนี้ถามว่าเพียงพอและเป็นธรรมเป็นอย่างไรเนี่ยศาลก็ต้องดูครับว่าเป็นใครมาจากไหนมีความตั้งอกตั้งใจ ที่จะทำคดีให้ประสบความสำเร็จหรือว่าเป็นแค่คนที่อยากจะอยู่ดีๆไม่มีอะไรทำแล้วมาฟ้องคดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะดูจากกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยนะครับที่มีความตั้งอกตั้งใจและก็มีความพร้อมไม่มีข้อใดๆที่เกิดสร้างความกังวลใจในการดำเนินคดีก็จะเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนในการคัดเลือกอย่างละเอียดละออนะครับส่วนเรื่องของพยานหลักฐานเนี่ยอัยการท่านก็ทำการบ้านไว้เยอะนะครับผมเห็นบัญชีพยานของท่านอัยการที่จะมาต่อสู้ในคดีอาญาเนี่ยเราก็คงจะได้รับประโยชน์จากการนำพยานหลักฐานของอัยการมาใช้แต่พวกเรากลุ่ม ICON ACTION ก็รวบรวมพยานหลักฐานของเราไว้เหมือนกันเยอะพอสมควรเลยนะครับซึ่งพยานเนี่ยจะมีหลายแบบทั้งพยานเอกสารพยานบุคคลหรือแม้แต่พยานผู้เชี่ยวชาญเพราะในคดีนี้ผมคิดว่าจะต้องมีการโต้แย้งในเรื่องของการตีความกฎหมายซึ่งเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจงไม่ใช่เรื่องกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญาทั่วไปแต่เป็นเรื่องของกฎหมายตลาดแบบตรงกฎหมายขายตรงเพราะฉะนั้นคดีนี้ไม่ใช่คดีที่จะพิพาทกันวันสองวันตัดสินได้นะครับจำเลยเขาก็มีทนายเก่งๆที่เขาพร้อมจะบอกเลยว่าคุณซื้อสองของไปแล้วคุณขายไม่ได้เองแล้วจะมาเอาอะไรเขาอีกก็เขาก็มีสินค้าให้คุณเบิกส่งสินค้าให้คุณแล้วนะครับเรื่องเหล่านี้เนี่ยจะต้องมีการตีความกฎหมายและก็นำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างละเอียดนั้นพยานทุกอย่างที่เราหาได้เราจะนำมาจัดเรียงกันครับแต่ว่าในหลักการทำคดีก็คือเราจะไม่เอาพยานหลักฐานมาเปิดเผยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็พูดได้แต่ว่าเรามีแผนการที่จะนำเสนอพยานหลักฐานในทุกรูปแบบที่เป็นประโยชน์ต่อคดีเพียงแต่ว่าจะรู้อีกทีว่าเป็นอะไรนั้นก็ขอให้รอติดตาม ในชั้นกระบวนการไต่สวนของศาลครับ